มือที่เฮาเสีย บุคคลสำคัญเสียแม่หลวงเฮาไป แต่ทุกคนอะไรเสียใจผู้ล่ำก็ล่ำไปขึ้นไปไปสละขึ้นน้ำงานแน่ขึ้นน้ำมันนั่นอันนี้แน่นอกขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างกับขออุพรใช้ให้ลูกให้หลาน ได้อานิสงส์17 ข้อที่พอล่ำนี่ละ ให้ทุกผู้ทุกคนพี่น้องจงอยู่เย็นเป็นสุขให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง ให้มันให้เยอะสุขสุขคนเด้อลูกหลานอาสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
อ่ะ
ขอให้
บัดนี้
พี่เดินทางปลอดภัยกันละกันค่ะ
จ้า
เป็นลมโพลมไทรค่ะ
ไปเสียทั้งนาอีก
ขอบคุณหลายๆนะคะ
บวยแล้ว
ก็ผ่านไปค่ะสำหรับ หมอลำ ศิลปินแห่งชาตินะคะ ซึ่งภาคอีสานเฮากับซิมี หลายคนอยู่ค่ะเช่นปลอฉลาดหน่อยส่งเสริมแม่หวีวันดำเนินละกะที่มีชื่อเสียงทางด้านหมอลำก็คือ อีกคนหนึ่งก็บานเย็นรากแก่นนะคะ บานนี้หลังจากที่ฟัง หมอลำ จาก ปอฉลาดหน่อยส่งเสริมพร้อมด้วยพี่มุกนะคะ มาฟังจากพิมพ์ใจค่ะเมื่อนี้ก็ตามปกตินะคะย่ามแมลงกับซิมี่แต่พอดีนะคะถือว่าแฟนๆถือว่าญาติพี่น้องเฮายังมีบุญอยู่ที่ ได้ทำบุญในช่วง พอดีพอดีค่ะเมื่อนี้อนุโมทนาสาธุ กองบุญกองกุศลนำกันแล้วกันค่ะหลังจากนี้ไปก็โอ้ย บุญก็คือบุญนั่นละเนาะเฮ็ดบุญก็ได้บุญเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นนะคะก่อนแรก ค่ะ
เอื้อยนั่นสิเมื่อ น้องสิบ่ได้ไปแวะเด้อ
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ150 ปี
ค่ะค่ะพี่คือกันค่ะ
เขาว่าเว้าคบเขาว่าได้นี่
บ่
เมียมันน่ะสัตว์เสียนเหี่ยมไปใส่นะ
<laughs> บ่ต้องเอาหลายหรอกค่ะแค่100กับพ่อเนาะพี่น้องคันจะว่าเอาหลายไปกว่านั้นนั่นบ่โอ้ยเด็กเล็กน้อยๆเขาสิจมให้ได้กินก็ว่าบ่ได้กินได้นอนก็ว่าบ่ได้นอนเอา100พอดีพอดีนะคะผู้ใดได้เกินนั่นก็ถือว่าบุญกุศลหลายอยู่แต่พิมพ์ใจกับพี่น้องอยู่นี่ขอผู้ละ100เนาะ <laughs> เอาผู้ใดอยากได้100ตบมือดังๆเหมือนกันน่ะสันโตเนาะ ได้แค่นี้ก็พอแล้วอย่าเสาเกินนั่นดอกเอามาฟังก่อนแรกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ ถือว่าพี่น้องผู้ที่เพิ่นอยากฟังก็ฝ้าวออกมาจะมีโอกาสนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อนี้ทำบุญทำกุศล แห่ก็บ่ได้แห่ เหลือแห้งสั่งกฐินแห่บ่ได้แห่เพิ่นว่า ธรรมดาแหละเนาะอยู่นี่ก็ดีแล้วนะคะยกมือใส่หัวเฮาทำบุญไปแห้งแล้ว บุญกุศลนี่ก็ได้กับเฮาคือเก่านั่นล่ะ คือว่านี่ล่ะมันบ่แม่น ดนตรีสดเนาะมันเป็นแค่เศร้าดนตรีนะคะคันดนตรีสดขึ้นมานี่บอกโอ้สุดยอดเล่น